จะไปติดตั้งก่อนนะครับผม อันนี้ส่วนของการติดตั้งนะครับ ผมก็จะลองไม้ครับ แล้วก็ดูระดับให้มันสวยงามครับผม แล้วก็จะใช้ตัวบูทนะครับ ใส่ 2 ตัวนะครับผม ในส่วนตัวบูทนะครับ ผมก็จะติดทางด้านในครับ เพราะว่าจะเปิดเข้ามาทางด้านนี้นะครับผม ก็จะไล่เชื่อมไปเลยนะครับผม ก็จะเชื่อมล่างบนเหมือนกันเลยนะครับผม สวยสดงดงามครับเดี๋ยวเรามาลองเทสการเปิดประตูครับ ก็จะเปิดได้ประมาณนี้นะครับผม สวยงามครับ แล้วก็เจียเก็บตำแหน่งที่มันเหมือนกับว่ามีรอยที่จะเกิดการบาดเจ็บได้คือเหมือนกับข่วนขาอะไรเงี้ยครับเราก็เจียไปเลยครับ แล้วก็ทาสีนะครับผมเก็บรายละเอียดครับ ในส่วนสีที่ผมใช้ก็เป็นสีของ Nippon Paint All in One นะครับผมทนคุ้มจบในถังเดียวนะครับผมก็จะค่อยๆไล่ทาเลยนะครับผมในสีที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นสีดำกึ่งเงานะครับผมก็สามารถทาได้เลยนะครับ ข้อดีของสี Nippon Paint All in One นะครับก็ไม่ต้องทาสีรองพื้น